ให้กำลังใจทหารนะครับ
ขอเป็นตัวแทนให้กำลังใจกับทหารนะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่ทหารเข้ามาช่วยเราในพื้นที่ตั้งแต่เป็นกลุ่มแรกๆเลยจนถึงตอนนี้นะคะทุกครั้งเลยก็ขอบคุณทหารที่เข้ามาค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอ้โห แม่มาเลย
แม่แม่มารอเลยนะคะเนี่ย
ผมมาเยี่ยมเขา
เจอค่ะแม่อยากมาเจอ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ
เอามือกับมือก่อนแล้วเข้ามาเลยขอบคุณค่ะ
ให้หลายคน
เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก จะดูแลทุกเมตรนะครับ เพื่อจะป้องกันส่วนกำลังครับ
เอาให้ท่านตะโกนบ้าง ให้ท่านตะโกนบ้างให้ท่านตะโกนบ้าง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ เขาอยากเจอ